จริงๆครับต่อไปเป็นเรื่องไขมันโลหิตสูง ไขมันโลหิตสูงเนี่ยก็มีการ
อืม
เปลี่ยนแปลงในการ
อืม
ในเรื่องกลไกการวินิจฉัยการรักษาอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าเรา ขอพูดอย่างหนึ่งว่าตั้งแต่เด็ก จริงๆแล้วเราก็อายุไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าตั้งแต่เด็กยันโต
อืม อืม
อาหารหวานมันขึ้นมาก คนไทยกินหวานมันขึ้นเยอะมาก
อ๋อ
ไม่ได้คลีนขึ้นหรือว่าไม่คนไทยกินหวานมันขึ้นเยอะมาก
อ่ะแต่นี่มีกระแสกินอาหารคลีนอาหารสุขภาพ
มีแค่กระแสกินอาหารคลีนมีกระแสที่ดูแลรักษาสุขภาพก็จริงแต่ในมุมมองของผู้ที่นั่งอยู่ในโรงพยาบาล
อ่า
ในมุมมองของในผู้ที่นั่งใน
ตรวจคนไข้
คลินิกตรวจคนไข้
อ่า
คนไข้ที่มาด้วยไขมันโลหิตสูงเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆ
อืม อืมเป็นประเด็นเนาะครับเนาะ
แล้วมันไม่สามารถลดลงได้จนถึงอายุมากเนื่องจากว่าการหาของกิน
ได้ได้
หรือว่าการ อำนวยความสะดวกเพื่อที่จะลดไขมันเนี่ยมันไม่ได้ดีและมันก็ไม่ได้ เอื้ออำนวยสักเท่าใดนัก
อืม
ในสังคมบ้านเรา ทีนี้ขอให้อาจารย์พูดถึงเรื่องไขมันนิดนึงครับอย่างไขมันเนี่ย
อืม ได้ครับเรามาคุยกันเรื่องไขมันละอ่า
โดยปกติเนี่ยเรา วัดค่าที่ ไขมัน4ตัวเหมือนกับผู้ใหญ่วัยทำงานไหมครับ
อ๋อไขมันในผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับไขมันในอันตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องไขมันเนาะไขมันในเลือดนะครับเนาะไขมันในเลือดสูงนะครับ ก็ไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็เป็นภาวะที่ ร่างกายเราเนี่ยมีระดับไขมันที่
อืม
ผิดจากปกตินะครับไขมันเนี่ยก็จะมี4ตัวอย่างที่คุณหมอโบ๊ทบอกก็จะมีขอพูดภาษาอังกฤษเลยคอเลสเตอรอล
อืม
ไตรกลีเซอไรด์นะครับ HDL คือไขมันดีแล้วก็ LDL คือไขมันตัวร้าย สี่ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ เราก็ใช้วัด แทบทุกคนนะครับนะผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ใช้วัด
ดังนั้นเหมือนกัน
ถ้าเราพูดถึงเฉพาะไขมันนะเหมือนกัน
อืมเหมือนกันอืม
แต่ถ้าจะประเมินที่ตัวคนไข้เนี่ยเราจะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติม
อืม
ในถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยเราก็เจาะแค่4ตัวเนี้ยเฉพาะไขมันนะ
จะจบละ
จบแล้วไม่มีอะไรแต่ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า
อืม
ทำไมประเด็นเรื่องไขมันในผู้สูงอายุเนี่ยมันต้องมานั่งคุยกัน มันจำเป็นหรือเปล่าหรือว่ารักษาเหมือนวัยทำงานแล้วก็จบไป
อืม
แค่นั้นไม่ต้องทำอะไร
อ้าวมันไม่เหมือนกันเหรอครับ
อ่า
ทุกวันเนี้ยรักษาเหมือนกันตลอดเลย
ครับ อ่า ใช่ครับทุกวันเนี้ยก็คือมันเป็นเรื่องที่ หมอคิดว่านะมันเป็นเรื่องที่เรากำลังแบบ อยู่ในช่วงที่เราต้องเผยแพร่เราต้องให้ข้อมูล คือผู้สูงอายุเนี่ย ไขมันที่สูงอายุเนี่ยจะไม่เหมือนกับวัยทำงานนะครับ หมอจะขออนุญาตใช้คำภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าelderly paradox
อืม
<laughs> มันไม่ใช่วงดนตรีนะครับ paradox เนี่ยมันเหมือนแบบว่าการกลับด้านที่มันแบบ ผิดฝาผิดตัว ไม่เหมือนกับวัยทั่วไป ก็คือเอาพูดง่ายๆเลยว่า วัยทำงานเนี่ยเราชอบอะไรไขมันเนี่ยเราชอบให้คอเลสเตอรอลต่ำๆเนาะ
ต่ำๆเลย
ไตรกลีเซอไรด์ต้องต่ำๆLDL
ต่ำๆเลย
ก็ต้องน้อยๆ
น้อยมาก
ใช่น้อยอย่างดีแล้วก็ HDL คือไขมันดีเนี่ยสูง
ๆสูงๆเลยอืม
เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากได้ทุกอย่างต่ำยกเว้น
ใช่ครับ
HDL ที่สูง
ใช่ครับผมก็จะสอนคนไข้อย่างนั้น
ใช่นี่คือวัยทำงาน
ไปทำงาน
ถ้าวัยผู้สูงอายุเนี่ยมีการศึกษาว่าคนอายุที่ประมาณ70 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับเนาะ ค่าพวกนี้มันกลับตาลปัตรหมดเลยเขาติดตามค่าเฉลี่ยของ ระดับไขมันในเลือดนะครับในผู้สูงอายุเนี่ยที่อายุมากๆขึ้นมาเนี่ย70 ปีขึ้นมาเนี่ย พบว่า มันกลับทิศทางคือ
Paradox
paradox เลยใช่คือผู้สูงอายุที่อายุมากๆเนี่ย ค่า คอเลสเตอรอลเนี่ย นะครับ มันดันน้อย แล้วค่าไตรกลีเซอไรด์มันดันน้อยค่า LDL มันดูน้อย แล้วค่า HDL มันดูสูง มันดูเหมือนดีไงมันดูเหมือนเจาะเลือดปุ๊บแล้วแบบโอ๊ยทุกอย่างมันดูดี
ทุกอย่างปกติดี
ทุกอย่างปกติแต่ว่าคนไข้เนี่ย คนไข้ก็เหมือนคุณลุงแบบนั่งหง่อมเงี้ยนั่งหง่อมแบบไม่ไหวแล้วสภาพแบบ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหแบบ ไม่ดูไม่แข็งแรงเลยอ่ะพูดง่ายนะ
อืมอื
<laughs> คนทั่วไปดูออกว่าแบบหง่อมแล้วทำไมผลเลือดดูดีอ่ะหมอโอเคสบายใจกลับบ้านจบ
ม
<laughs> ไม่มีอะไรเนี่ย
ดังนั้นมันจะต่างจากความดันและความดันคือเป้าหมายเดียวกัน
อ่า อ่าคล้ายๆกัน
อ่าแต่ว่าไขมันดูเหมือนเป้าหมายจะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
จากคำว่า elderly paradox
ใช่ครับ elderly paradox คืออย่างนี้ครับคือ มันมีการศึกษา เก็บข้อมูลผู้สูงอายุนะครับว่าเอ้ยทำไมมันดูแบบว่ามันเป็น paradox กันอย่างเงี้ยแล้วมัน บ่งบอกว่ามันเป็นข้อดีไหม เหมือนกับว่าคุณสมบัติเหมือนกับผลเลือดดีแต่ว่าคนไข้ดูแย่จังเลยอะแล้วก็แบบพอเราปล่อยไปปุ๊บมีการศึกษาว่าถ้าเกิดค่าพวกนี้ที่มันแบบมันดูดีนะแต่ถ้าเราปล่อยเอาไว้คนไข้กลับไปเนี่ย ภายถ้าเกิดอายุเกิน80ปีขึ้นมาเนี่ย ถ้าผล มันดูดีอย่างเงี้ยแต่คนไข้ดันเสียชีวิตเร็วเร็วขึ้นนะครับมีการศึกษามากขึ้นว่า
อ่า
มากขึ้นภายใน2ปีเนี่ยค่าพวกนี้ดูดีเลยคอเลสเตอรอลต่ำไตรกลีเซอไรด์ต่ำแต่คนไข้เสียชีวิตเร็วขึ้น
โอ้นี้ผมยอมรับมากๆเลยว่าพอเจาะเลือดมาแล้วเนี่ยผมก็มักจะชมคนไข้ผู้สูงอายุว่าผลเลือดดีแล้วผมก็มักจะ
เออ อืม อืม อ่า
ด้วยความที่ไม่รู้เรื่อง elderly paradox แล้วนะครับ
อ่าฮะ ครับ
มักจะจ่ายยาต่อ
อ่า ครับ อืม
อย่างนี้เหมือนไปฆ่าเขาเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่อย่าใช้คำนี้อย่าใช้คำนี้
อืม
เราต้องประเมินผู้สูงอายุ เป็นภาวะ ผมขออนุญาตใช้คำภาษาอังกฤษแล้วกันว่าเปราะบางหรือไม่เปราะบาง
อืม
คือผู้สูงอายุเนี่ยเราจะต้องมีคำนี้ ในความคิดเราแล้วว่า เพราะว่าบางคนเป็นผู้สูงอายุที่อายุมากเนี่ยแต่บางคนยังวิ่งยังไปวิ่งมาราธอน
อืม อืม
ส่วนบางคนอายุเท่าๆกันอายุ70แต่ว่าโหนอนติดเตียงพะงาบพะงาบแล้วดูไม่ค่อยไหวแล้วอายุเท่ากันก็จริง แต่คนละเรื่องเลยนะครับคนนึงเขาเป็นภาวะที่ฟิต นักกีฬา ก็คือภาวะที่ไม่ได้เปราะบาง
ไม่เฟล
ไม่ frail frail แปลว่าเปราะบาง
อืม
เปราะบางหรือแก่ง่อมก็ได้ <laughs> แต่ว่าบางคนที่นอนติดเตียงอย่างเงี้ยอายุเท่ากันกับคนที่วิ่งมาราธอนเนี่ย แต่ว่านอนติดเตียงเขาเรียกว่า frail
อืม
ก็คือเปราะบาง นะครับ
อืม
ผลเลือดเนี่ย มันผมจะเห็นตัวอย่างง่ายๆคนที่นอนติดเตียงเนี่ยคนที่ร่างกายแบบกล้ามเนื้อลีบฟีบไปหมด
อืม
ดูแห้งดูแบบ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเจาะไขมันอ่ะ ค่าพวกนี้ดูดีหมดเลย คือไตรกลีเซอไรด์น้อยคอเลสเตอรอลน้อย
ค่ะ อืม
LDL น้อยแต่ HDL ดูดีอะไรอาจจะน้อยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ตับ ไต ไขมันอะไรเงี้ยมันไม่เหลือแล้ว
กลไก
<laughs> ใช่คือมันผลิตอะไรออกมาไม่ได้แล้วคือตับ
อืมเมตาบอลิซึม
เมตาบอลิซึมใช่เมตาบอลิซึมคือ ตับเขาทำงานไม่ได้น้อยมาก ผลิตไขมันได้น้อยอะไรเงี้ยแต่คนที่เป็นนักกีฬา วิ่ง70กิโลวิ่งมาราธอนได้อย่างเงี้ย เขาจะดูเหมือนจะดูไม่ดีนะค่าคอเลสเตอรอลค่าอะไรเงี้ยมันจะดูสูงเลยดูสูงดูอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าเขาว่าดูแข็งแรง คนทั่วไปก็ดูออก <laughs> คนไปก็ดูออก
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบว่า เหมือนกับที่ พระราชบิดาของการแพทย์บอกว่าเราไม่ได้รักษาโรคเราต้องรักษาคนเราต้อง
ว่าเขากับคนไข้อืม
รักษาคนคือถ้าเราดูผลเลือดแค่นี้เราก็โอเค ตัวเลขดีกลับบ้านจบแค่นี้ มันก็ไม่ใช่การรักษาแล้ว <laughs> มันเป็นการ
ได้เราไม่ได้รักษาหุ่นยนต์อืม
รักษาแลบใช่
อืม
การรักษาเลือด <laughs> รักษาผลเลือดแต่เราจะต้องดูที่คนก็คือผมจะอธิบายให้ฟังว่า
อืม
คนไข้ที่นอนติดเตียงหง่อมอย่างเงี้ย คือร่างกายเขามันไม่เหลืออะไรแล้วคือเขาไม่มีวัตถุดิบในการจะไปสร้างไขมันแล้วเขาฟีบไปหมดไขมันเขาไม่เหลือเลย
อืม
ระดับไขมันในเลือดเขาก็เลยต่ำ
อืม
มันก็เลยดูเหมือนจะดีไง
ยังไม่นับเรื่อง
<laughs>
malabsorption นู่นนี่นั่นอะไรอีกเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าผลอื่นเนี่ยที่เราจะเจาะไปก็มีการศึกษาว่าถ้าคนที่หง่อมๆอย่างเงี้ยนอนติดเตียงแล้วก็ดูไม่ค่อยไหวอย่างเงี้ยมีโรคร่วมมาเยอะมีอาจจะเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย ไปเจาะอัลบูมินคือโปรตีนไข่ขาวในเลือดนะครับ
ครับ
แล้วก็ค่า เขาเรียกว่า tumor marker เอ้ยเขาเรียกว่าค่า inflammatory cytokine ก็คือค่าการอักเสบของร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันมีการอักเสบเยอะ ค่าอัลบูมิน โภชนาการเลือดเขาต่ำ
ต่ำ
ใช่
อืม
ซึ่งมันสัมพันธ์กับคอเลสเตอรอลที่มันน้อยลงที่เราพูดถึงกันวันนี้ ทำให้คนไข้คนนี้มีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตเร็วเร็วกว่า เร็วกว่าคน
ทั้งที่ไขมันน้อย
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
ทั้งที่ตัวเลขดี
ใช่ครับ เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่เราต้อง
อืม
ผมอยากจะสื่อสารแล้วกันนะอยากจะสื่อสารแล้วกันว่า เราอาจจะต้องถ้าเราอาจจะไม่ได้รู้อะไรแบบ ความแบบข้อมูลทาง journal หรือทางแบบว่า paper อะไรต่างๆเนี่ยแต่ให้เราดูคนไข้แล้วกัน ให้เราดูที่ตัวคนไข้แล้วกัน ดูที่ ความฟิตของร่างกายเขา ปัจจัยที่ดูง่ายก็เช่น ถ้าคนไข้เขาเดินได้ หรือเดินได้ไม่ดีเราก็ส่งเสริมให้เขาเดิน การเดินได้เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ยาวนานขึ้น
อืม อืม
สำคัญกว่า
อันนี้เป็นข้ออันเดี๋ยวก่อนนะครับว่าข้อมูลเนี้ยมันเป็นข้อมูลสำคัญมากสำหรับตัวผมนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่แย้งกับข้อมูลที่เรารักษากันอยู่ในแนวทางเวชปฏิบัติ
เออ อ่า อืม
เนื่องจากไม่ได้แย้งเพราะข้อมูลไม่เหมือนกันนะ
อ่า
แย้งเพราะเราไม่รู้
เออ
นั้นเราอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คิดว่า
ใช่
น่าจะให้อาจารย์ช่วยพูดหน่อยอืม
น่าจะต้อง โอเคโอเคได้ได้ครับก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดอันนี้จะสื่อสารถึงแพทย์แล้วกันเนาะถึงคนที่ดูแล คนไข้แล้วก็ดูคนที่แบบจัดยาให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อืม
ประมาณนี้ การที่เราจะดูแลคนไข้ที่ไขมันสูงเนี่ยผมขอแยกเป็น2กลุ่ม แล้วก็จะแยกต่อไปก็คือ1กลุ่มที่ เป็นหลอดเลือดสมองตีบมาแล้ว
เนี้ยเป็นข้อมูลสำคัญเป็นข้อมูลในการเปลี่ยนแปลงการรักษาไขมันที่ให้ยาก่อนนอนเนี่ยกินไปวันๆไปนะครับนั้นไขมันในผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องมาดูกันใหม่
โอเค ครับ ได้ได้ครับโอเค
นะครับนั้นแล้ว ข้อมูลพวกเนี้ยคงต้องใช้ข้อมูลองค์ความรู้จากคุณหมออายุรศาสตร์ผู้สูงอายุอะครับ
ได้
ว่าแตกต่างจากการดูแลคนไข้ที่เป็นคนไข้ไขมัน ในวัยทำงานยังไงแต่อาจารย์ช่วยพอจะอธิบายแบ่งกลุ่มคนไข้อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับโอเคครับก็แบ่งเป็น2กลุ่มแล้วกันนะครับก็เขาเรียกว่า กลุ่มที่ primary prevention นะขอใช้ภาษาอังกฤษแปลว่ากลุ่มที่ยังไม่มีโรคหลอดเลือดสมองไม่มีโรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นกลุ่มที่แบบ เจาะแล้วมีค่าไขมันในเลือดสูง ประมาณนั้นแต่ยังไม่มีโรคร่วมอะไรที่เกี่ยวกับ ไขมันนะเขาเรียกว่า primary prevention ก็คือการป้องกันระดับ ขั้นที่1แล้วกันนะปฐมภูมิก็ได้ใช้คำนี้ก็ ก็คือว่าถ้าเกิดอยู่ในผู้สูงอายุเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ในอายุน้อยๆเนี่ยเราควรที่จะควบคุมเพราะมันได้ประโยชน์
อืม
มันป้องกันได้ คือ สมมุติว่าถ้าเราเป็นวัยสักอายุสัก45 50ไขมันในเลือดสูงเนี่ย เราควรจะกินยาควรที่จะวิ่งออกกำลังกายเพราะเราลดความดันไปได้เนไปได้หน่อยนึงเนี่ยแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันมหาศาลคือมันป้องกันโรคหลอดเลือดสมองป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้
อืม
มันคุ้มเป็นการลงทุนที่คุ้ม
งั้นกินเถอะ
<laughs> กินเถอะ
<laughs> กินเถอะ
ยาเม็ดละ
เกษียณแล้วกินเถอะ
ใช่ยาเม็ดละไม่กี่บาทแต่ว่าป้องกันชีวิตที่ไม่ให้เราติดเตียงไม่ให้เราพิการได้อันนี้คุ้มแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุยิ่งอายุเกิน75ปีเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมาคำนวณเขาเรียกว่า 10% Thai CV Risk Score ก็หมายถึงว่าโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเนี่ย ใน10 year risk score คือภายใน10ปีเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันอันนี้มันจะเป็นหน้าที่ที่หมอหรือว่าบุคลากรทางแพทย์จะเป็นคนคำนวณแหละเขาจะเก็บข้อมูลจาก ประชากรของ บุคลากรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาเรียกว่า EGAT Study แล้วกันก็คือเอาจะเป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วมาคำนวณสูตรว่าภายใน10ปีเนี่ย โอกาสคนไข้คนเนี้ย จะมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกินเปอร์เซ็นต์นี้เราก็ต้องกินยาถ้าไม่เกินก็โอเคอย่าพึ่งเลยไปปฏิบัติตัวก่อนเพราะว่าในผู้สูงอายุมากๆเนี่ยการลดไขมันลงไปเนี่ย มันไม่ได้ benefit เท่าไหร่ คือมันลดลงไปขนาดนี้แต่ผลที่ได้รับมันอาจจะแค่นี้ แล้วมันกลับได้รับผลข้างเคียงจากยาก็คือ ปวดกล้ามเนื้อ คุณภาพชีวิตก็ไม่ดีต้องมานั่งกินยาตอนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับกินแล้วก็มีกล้ามเนื้ออักเสบได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผลข้างเคียงก็มี
ดังนั้นแล้วเนี่ยสรุปก็คือ
ยาตีใจอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาแบบสเปซสปะมาด้วยยาก่อนนอน
อ่า
มาตั้งแต่แบบอายุแบบ30 40
อ่า
50อะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มเข้าสู่ผู้สูงอายุแล้วควรดู 10 year
ใช่ใช่
risk 10 year CV risk score
ใช่ครับ
อืม
โอเคใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็น recommend หรือไม่ก็เจาะเลือดแล้วก็ติดตามกับแพทย์ก็ได้แล้วก็ลองคุยว่าเออมันประโยชน์มันคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้คือคนที่แบบ ยังไม่มีโรคร่วมของหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ
ซึ่งการคำนวณมันก็ไม่ได้ยากเดี๋ยวนี้มันมีแบบมีโปรแกรมเออ
อ่า เอามันมีโปรแกรม หน้าที่ก็คือแพทย์ปฏิบัติทั่วไปเขากดโปรแกรมโหลดปุ๊บได้ข้อมูลไม่ยากครับอันนี้
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็น secondary prevention ก็คือ ป้องกันครั้งที่สองเขาเรียกว่าคนไข้กลุ่มเนี้ย เคยเป็นหลอดเลือดสมองตีบแล้ว
เห็นโลงศพเรียบร้อย
อัมพฤกษ์อัมพาตใช่หลอดเลือดหัวใจเป็นมาแล้วเออ <laughs> คือพวกเนี้ยคือ เคยผ่าน ชีวิตวิกฤตมาแล้ว <laughs> ใช้คำนั้นวิกฤตจริงนะเพราะว่า พวกนี้อัมพาตเลยนะครับ
อืมใช่ใช่
ก็คือพิการอะเนาะเลือดสมองตีบอะเนาะก็คือพิการ เลือดหัวใจใส่บอลลูนใส่ขดลวด
เสริม ล้มคลืนเจ็บอืม
อ่าใช่พวกเนี้ย แม้ว่าอาจจะเป็นตอนวัยทำงาน ตอนนั้นสูบบุหรี่จัด <laughs> แล้วก็มาเป็น
อืม ทำงานหนัก
แล้วก็ ใช่แล้วก็ถือว่าแม้ว่าเป็นครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะกลับมาเดินได้หรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าคุณเคยเป็นแล้ว
อืมอืม
เขาเรียกว่าเป็น secondary prevention ก็คือ คุณเคยมีปัญหาแล้วคุณเคยผ่านวิกฤตในชีวิตมาแล้ว
อืม
พวกนี้เราก็แนะนำว่าควรจะกินต่อ ควรจะกินยาไขมันต่อ
lifelong
ใช่ใช่ก็คือก็อาจจะ lifelong ไหมก็อาจจะแนะนำว่าควรจะกินประโยชน์มันได้มากกว่าหยุดนะครับ
อืมอืม
นะ แล้วก็ ในวัยทำงานเนี่ยเราก็เจาะไขมันดู ไม่ให้ LDL มันเกิน70เกิน100อะไรเงี้ยแล้วแต่โรคร่วมนะถ้าเกิดมีแบบผลโรคหัวใจมีเบาหวานก็ไม่ให้เกิน70ต้องกดต่ำๆเลยแค่
อืม
LDL นะ
อืม
แต่ผู้สูงอายุที่อายุเกิน75ปีเนี่ย มันจะดูไขมันดูระดับพวกเนี้ย มันจะดูไม่ค่อยได้ เออ
หมายถึงเกิน75ปีไม่ต้องแยก primary secondary แล้วเนี่ยเหรอครับหรือว่ายังไง
คือแยกก็หมายถึงว่า
หมายถึงว่า 75ปีที่เป็น
แยก
secondary prevention
เออใช่ควรจะกินยาต่อ เออใช่แต่ว่าค่าไขมันเขาอาจจะดูดีนะอาจจะดูดีว่า
อืม
LDL มันอาจจะไม่เกินและอาจจะแบบ
อืม
50และอาจจะน้อยลง
อืม
เออ แต่เราจะหยุดยาเหรอเรา จะไปหยุดยาแล้วทำให้เขามีโอกาสที่จะแบบ เกิดหลอดเลือดหัวสมองหลอดเลือดหัวใจตีบกลับมาเป็นซ้ำ เออแม้ว่าตัวค่า LDL มันจะดูดีอ่ะ คือพวกยาพวกลดไขมันที่เรากินก่อนนอนกลุ่ม statin ทั้งหลายเนี่ยนะครับเนี่ย มันลดไขมันได้แต่ประโยชน์ของมันอย่างนึงคือมันลดการอักเสบในร่างกายได้
อืม
อ่าใช่ครับ ก็คือถ้าเรากินยาพวกเนี้ย ในคนไข้ที่เคยเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจไปแล้วเนี่ย อืม มันได้ประโยชน์
มันลด endothelial injury นู่นนี่นั่นเนาะอืม
ใช่ เออใช่ก็คืออ่ะของเมื่อกี้แปลเป็นไทยว่าการ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขึ้นเดี๋ยวไปขึ้น
อักเสบเออ เออการอักเสบของหลอดเลือดแล้วกัน
อืมอืม
ใช่การอักเสบของหลอดเลือดนั่นแหละมันลดได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเน้น ดูตัวเลขเท่าไหร่ครับ
โอเค
อืมอืม
งั้นพอ พอจะสรุปแบบคร่าวๆอย่างนี้ได้ไหมว่าถ้า คนไข้เป็นไขมันในผู้สูงอายุ ในแง่ primary prevention
ครับ
ให้ อย่าลืมคุณหมอและตัวคนไข้เองหรือว่าญาติ
ให้มานั่ง
Keep in mind ว่าเรามีเรื่องelderly paradox
อ่าใช่ใช่ใช่
สิ่งที่สำคัญเราควรที่จะคำนวณประเมินข้อดีข้อเสีย
อ่าใช่เราควรที่จะ
นะครับประโยชน์และผล
discuss ผล
ประเมินอย่างคุณหมอเขาก็จะมี10 year CV risk score
ใช่
แล้วก็มาร่วมคุยกันว่าควรที่จะทานต่อไหม
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ secondary prevention
Secondary prevention อ่า
เกิดขึ้นแล้ว
ใช่
ผ่านโลงศพ
เออใช่ผ่าน
เห็นเรียบร้อย
เห็นวิกฤตในชีวิตมาแล้วเออ
กินเถอะนะครับ
กินเถอะใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อผลพวก LDL คอเลสเตอรอลมากเพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยมันจะ paradox อ่ะคือมันจะดูดีนะผลมันจะดูดีแต่คนไข้อาจจะไม่ได้ดี
อืม อาจจะไม่ได้ดีใช่แต่ว่าสิ่งที่เราให้ยังไงก็ยังให้คนไข้กินอยู่เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็น
ใช่ ครับ
secondary prevention
ใช่ครับ
สิ่งที่เราหวังอ่ะก็คือหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ถูกต้องใช่
มันคนละเรื่องกับ มันคนละเรื่องกับ
primary
paradox
ใช่ครับประมาณนี้ครับเนี่ยครับอยากจะฝากเอาไว้แต่เราก็จะ
ทีนี้ เอ่อจะก็จะมีกลุ่มยาที่เขาเรียกว่ายังไงครับอาจารย์ผมจะเรียกว่า ติดไม้ติดมือคือหมายถึงว่ามันจะไปถึงมือคุณหมอผู้สูงอายุสม่ำเสมอด้วยความที่ว่าตอนเรารักษาความดันไขมันเราก็จะจัดเต็มมากเลยยาไขมันทั้งหมด2ตัวกินคู่กันหรือว่ายาไขมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกให้โดสมันสูงขึ้นหรือไม่ก็กินคู่กับยาความดันที่มีหลายตัวมากๆอาจารย์
อื ม อืม
รบกวนmention ถึงยา
ไขมัน
ไขมันตัวอื่นที่ไม่ใช่ statin อาจารย์มองว่ายังไง ดีครับในผู้สูงอายุ
อื ม ได้ครับยาที่ไม่ใช่ statin เนี่ยอ่ะพูดถึงยา statin ก่อนยา statin เนี่ยเป็นยาที่
ได้พูดถึง statin ก่อนก็ได้
เป็นตัวแรกเลยเพราะว่าหนึ่ง
อืม
ในบัญชียาหลักแห่งชาติก็จะใช้ตัวนี้นะครับ
ครับ
แต่มันก็จะมีแล้วแต่ยี่ห้อนะก็มียี่ห้อที่ใช้ เบิก30 บาทได้บางยี่ห้อก็คือเบิกไม่ได้ก็ต้องมาจ่ายตังค์เพิ่มในบัญชีราชการได้ก็ว่าไป
อืม อืม ครับ
ครับเราจะให้ยาต่างจากผู้วัยทำงานนิดหนึ่งคือ เราจะไม่ให้ยาแบบเราจะไม่ให้ยาแบบตุ้มเดียวแบบโดสเยอะๆคือ ถ้าเป็นในวัยแบบทำงานเราก็จะให้โดส สูงๆเราจะใช้คำว่า
ผมยอมรับผมถ้าผมเริ่มเนี่ยผมจะเริ่ม40มิลลิกรัมไปเลยเออ
อ่า อ่าเขาเรียกว่าเป็น moderate to
too high intensity
high intensity นะครับ
อืม
มันคือระดับความแรงของยา
อืมใช่ใช่ผมยอมรับผมยอมรับตัวผมเองจะเริ่มอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับนั่นแหละ ถ้าวัยทำงานเขาจะให้อย่างนั้นเลยเพราะว่าเราต้องการให้เขาแบบ ลดไขมันให้ได้เร็วที่สุดอ่า เพราะผู้สูงเพราะวัยทำงานเนี่ยมันทนได้อยู่แล้วใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
มันทนได้ถูกใช่อันนั้นนะควรทำเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเกิดโรคร่วมประมาณนั้นเราไม่อยากให้เขาเกิดผลข้างเคียงจากการที่มีไขมันในเลือดสูงนานๆแต่ถ้าเป็นวัยสูงอายุเนี่ย เราถ้าเราให้ตุ้มอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยแบบ มีกล้ามเนื้อสลาย rhabdomyolysis เขาเรียกว่าแบบภาวะแบบผลข้างเคียงจากยาเขาจะทนไม่ค่อยได้ผู้สูงอายุเขาจะเปราะบางคือเหมือนกับว่าเขามี
อืม
reserve น้อยอ่ะ
อ๋อเออกล้ามเนื้อเขาก็น้อยอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ เออใช่ใช่กล้ามเนื้อนี่เป็นตัวสำคัญที่พิจิตมนุษย์ได้เลยนะว่าเราจะยืนยาวเท่าไหร่เราจะอายุสั้นยาวเนี่ยมันอยู่ที่มวลกล้ามเนื้อ
เออ เรายังไปให้ยาสลายตัวเซลล์กล้ามเนื้อเขาอีกอืม
อัน <laughs> เออใช่ครับเราจะทนไม่ค่อย สูงอายุมันจะทนไม่ค่อยไหว
อืมอืม
นะครับคืออาจจะลดไขมันได้ <laughs> แต่ว่าผู้สูงอายุก็อาจจะเจอผลข้างเคียงแล้วก็อยู่ไม่ได้ด้วย ประมาณนั้นครับคือมันก็เลยแบบว่าจริงๆอ่ะการรักษาผู้สูงอายุเนี่ยมันต้องแบบ
อืม
มันต้องยับยั้งชั่งใจแล้วกัน
อืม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 
<laughs> เออใครที่เป็นคนแบบ ทำอะไรปุ๊บปั๊บใจร้อนเนี่ยโอ้โหแบบเออมือหนักเนี่ยเออมือหนักเนี่ย
มือหนัก
มันจะคันไม้คันมือมาก <laughs> ใช้คำนั้นแล้วกัน
<laughs> ยอมรับ
เออใช่ คนดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
หมอว่าก็ อาจจะเป็นแบบศาสตร์หนึ่งที่แบบว่า อืเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะต้องมีความแบบ
มานั่งคิด
เป็นแบบว่าเออมันต้องมีความแบบ เออแบบ จะต้องทนความแบบว่าขัดใจตัวเองได้ด้วยอ่ะเออเออใช่มันต้องขัดใจตัวเอง
<laughs>
เออผู้สูงอายุนี่ไม่
เพราะเราถูกสั่งสอนมาแบบนี้เนาะเราถูกเรียนมาแบบนี้เนาะ
เออคือแต่ว่าพอไปให้ยาเยอะจริงๆมันก็มีผลข้างเคียงจริงนะครับ
อืม
คือยาบางอย่างเนี่ยวัยทำงานได้ประมาณ2-3เท่าของวัยผู้สูงอายุเลยถ้าเราให้ผู้สูงอายุประมาณเนี้ยเกิดผลข้างเคียงมหาศาล <laughs> คือมันก็เลยต้องแบบยับยั้งชั่งใจเออใช้คำนี้แล้วกัน
ไม่คุ้ม อืม อืม
คือถ้าเกิดคนที่แบบใจร้อนอยากเห็นผลเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะอึดอัด
อืม
<laughs> ใช้คำนี้ได้เลย ต้องใช้คำนี้ เออ
งั้นการรักษาโดย intensive ทุกๆอย่างในทุกๆโรคของผู้สูงอายุต้องคุย
อืม ใช่ เออ
ดีๆต้องแล้วก็ต้องค่อยๆ
ใช่ใช่ก็อาจจะต้องคุยกับคนดูแลอะไรเงี้ยเป็นหลักแล้วมันก็อาจจะต้องติดตามหน่อยนึงอะไรเงี้ย